สอนการตั้งค่าการใช้งานเครื่องชงกาแฟ WPM KD 310 GBS การตั้งค่าระดับน้ำ การตั้งค่าระดับน้ำนะครับ ให้เรากดปุ่มที่เราจะตั้งค้างไว้จนกว่าไฟจะกระพริบนะครับ แล้วค่อยปล่อยมือ หลังจากได้ปริมาณน้ำที่เราต้องการแล้วนะครับ ให้กดปุ่มเดิมซ้ำอีกที เครื่องจะทำการบันทึกให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ มาทำความรู้จักกับโปรแกรมต่างๆนะครับ ให้เรากดปุ่มตั้งค่าค้างไว้นะครับ ให้เข้าโปรแกรม CO เป็นการปรับอุณหภูมิหัวชงนะครับ ให้กดเข้าไป1ที อุณหภูมิหัวชงสามารถตั้งได้ตั้งแต่อุณหภูมิ 86 องศาถึง 98 องศา โดยการหมุน ST คือปรับความแรง steam นะครับ ความแรงในการ steam นะครับ เราสามารถตั้งได้ถึง 5 ระดับนะครับ 1-5 ระดับเลยความแรงนะครับ PST คือปรับแรงดันในการชงนะครับ สามารถตั้งได้ 7 ระดับ LED คือเปิดไฟระหว่างเราบดกาแฟนะครับ ส่วน FAS เป็นการเปิดปิดโหมด Standby Cleaning เป็นโหมดทำความสะอาดเครื่องชงนะครับ วิธีการล้างหัวชงนะครับ ให้เราเปลี่ยน bar filter ก่อน แล้วก็ใส่ผงล้างเข้าไป แล้วให้เข้าสู่โปรแกรมล้างหัวชงนะครับ วิธีการเข้าสู่โปรแกรม Cleaning Mode นะครับ ให้เรากดปุ่มน้ำร้อนค้างไว้ประมาณ 3 วิ เราล้างหัวชงนะครับ ให้กดปุ่มสีแดงได้เลยเขาจะขึ้นคำว่า cleaning นะครับ CO clean เราจะรอจนกว่าเครื่องเขาจะล้างเสร็จนะครับ เมื่อล้างหัวชงเสร็จเรียบร้อยนะครับ เขาจะขึ้นคำว่า ST เพื่อให้เราล้างก้านสตีมต่อนะครับ ให้เราดึงคันโยกก้านสตีมลงมา เพื่อทำการล้างก้านสตีมนี่ก็เป็นทั้งหมดในการตั้งค่าเครื่องชงกาแฟ WPM KD 310 GBS นะครับ